สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องการมอบอำนาจที่เกี่ยวกับที่ดินและอาคารชุดณสำนักงานที่ดินทุกแห่งนะคะ ตามกฎหมายการมอบอำนาจหมายถึง การที่บุคคลหนึ่งเรียกว่าตัวการ มอบให้อีกบุคคลหนึ่งเรียกว่าตัวแทน มีอำนาจกระทำการแทน เสมือนว่าตัวการกระทำการนั้นด้วยตนเอง ซึ่งผู้มอบอำนาจย่อมต้องผูกพันในกิจการที่ผู้รับมอบอำนาจกระทำตามกฎหมาย ดังนั้นการมอบให้บุคคลใด ๆ ต้องเชื่อถือและไว้ใจได้นะคะ การระบุข้อความในหนังสือมอบอำนาจไม่ได้มีรูปแบบตายตัว ผู้มอบอำนาจอาจระบุข้อความที่แตกต่างกันไป แต่ข้อความนั้นต้องละเอียด ชัดเจน สื่อว่ามอบอำนาจให้ใคร ไปกระทำการใดอย่างไรบ้าง หากข้อความดังกล่าวไม่ตรงตามเจตนา อาจเกิดความเสียหายได้นะคะ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประสงค์จะมอบอำนาจในการดำเนินการทำนิติกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับที่ดินหรืออาคารชุด ณ สำนักงานที่ดินทุกแห่ง ได้โดยถูกต้อง ไม่เสียเวลา และค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ดังนั้นกรมที่ดินจึงได้จัดทำตัวอย่างหนังสือมอบอำนาจแต่ละประเภทดังต่อไปนี้นะคะ
หนังสือมอบอำนาจของกรมที่ดินจัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้มาติดต่อยังสำนักงานที่ดิน ซึ่งมีด้วยกันอยู่ 3 แบบ แบบที่ 1 ทด21 ใช้ในการทำนิติกรรมเกี่ยวกับโฉนดที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แบบที่ 2 ทอ4 ใช้ในการทำนิติกรรมที่เกี่ยวกับหนังสือรับรองการทำประโยชน์ เช่น นส3 นส3ก และสิ่งปลูกสร้าง แบบที่ 3 อช21 ใช้ในการทำนิติกรรมที่เกี่ยวกับห้องชุด ในการเขียนหนังสือมอบอำนาจทั้ง 3 แบบมีความคล้ายกัน และเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ จึงขอแนะนำการเขียนหนังสือมอบอำนาจออกเป็น 6 ส่วน ดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 ตามกรอบสีน้ำเงิน เป็นการกรอกรายละเอียดที่เกี่ยวกับที่ตั้งที่ดิน ท่านสามารถดูข้อมูลได้จากโฉนดที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ดิน เลขโฉนดที่ดิน ตามตัวอย่างลูกศรสีน้ำเงินได้เลยค่ะ ในช่องเรื่องเป็นการเขียนข้อความที่แสดงถึงความต้องการของผู้มอบอำนาจ ว่าให้ผู้รับมอบอำนาจทำเรื่องอะไรแทนตน เช่น ต้องการขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ท่านก็ระบุว่าขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ในส่วนที่ 2 กรอบสีแดง ในช่องเขียนที่และวันที่ ให้ท่านใส่ที่อยู่ของผู้มอบอำนาจ และวันเดือนปีที่ผู้มอบอำนาจได้จัดทำหนังสือมอบอำนาจ ส่วนที่ 3 กรอบสีเขียว ให้ใส่รายละเอียดข้อมูล ตามบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจให้ครบถ้วน ส่วนที่ 4 กรอบสีม่วง เป็นส่วนที่จะต้องระบุให้ชัดเจน เพราะเป็นการบอกเจตนาของผู้มอบอำนาจ ว่าให้ผู้รับมอบอำนาจมาทำอะไรที่สำนักงานที่ดิน หากระบุไม่ชัดเจน อาจก่อให้เกิดความเสียหาย หรือไม่เป็นไปตามความประสงค์ที่แท้จริงของผู้มอบอำนาจได้ ยกตัวอย่าง หากท่านต้องการขายที่ดินพร้อมบ้าน ท่านควรระบุถึงที่ดินและรายละเอียดของบ้าน ว่าบ้านประเภทอะไร กี่ชั้น บ้านเลขที่เท่าไหร่ ขายให้ใคร ในราคาเท่าไหร่ เช่น ขายที่ดินพร้อมบ้านตึกชั้นเดียว เลขที่ 123 ตำบลกอไก่ ขายให้กับนายบีในราคา 1 ล้านบาท ตลอดจนให้ถ้อยคำต่างๆ ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ และในกรณีที่ผู้รับมอบอำนาจเป็นคู่สัญญา หรือเป็นตัวแทนของคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่ง ให้ระบุในหนังสือมอบอำนาจด้วยว่า และยินยอมให้ผู้รับมอบอำนาจเข้าทำการในนามตนเอง และหรือเป็นตัวแทนอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ทั้งนี้ท่านสามารถเข้าไปสืบค้นตัวอย่างการเขียนหนังสือมอบอำนาจในเรื่องต่างๆ ของกรมที่ดินได้ที่เว็บไซต์ www.dol.go.th ในส่วนที่ 5 กรอบสีส้มเป็นการลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือของผู้มอบอำนาจ ควรลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือให้เหมือนกับที่เคยทำไว้ และในส่วนสุดท้ายกรอบสีชมพู เป็นการลงลายมือชื่อของพยาน ซึ่งจะต้องมีการลงลายมือชื่อพยานอย่างน้อยหนึ่งคน เพื่อประโยชน์ของท่าน โปรดอ่านคำเตือนที่อยู่ทางด้านหลังหนังสือมอบอำนาจ และอย่าลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือ โดยที่ไม่ได้กรอกข้อความใด ๆ เอกสารที่จะต้องนำมาประกอบหนังสือมอบอำนาจมีดังนี้ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้มอบอำนาจ 2. บัตรประชาชนตัวจริง และทะเบียนบ้านตัวจริงของผู้รับมอบอำนาจ ในกรณีที่ท่านมีการเปลี่ยนชื่อ ชื่อสกุล หรือจดทะเบียนหย่า ให้นำสำเนาจดทะเบียนนั้นมาด้วย พร้อมกับเซ็นชื่อลายเซ็นเดิม และลายเซ็นใหม่มาด้วยค่ะ
เห็นไหมคะว่าเรื่องมอบอำนาจเป็นเรื่องง่าย หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูตัวอย่างในเว็บไซต์กรมที่ดิน หรือติดต่อสำนักงานที่ดินใกล้บ้าน
กรมที่ดิน บริการประชาชนด้วยหัวใจ